สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะเจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคบ่ายวันศุกร์วันนี้นะคะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ มาดูดัชนีหุ้นไทยกันหน่อยนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ปรับฐานลงมาแรงนะคะ วันนี้เส้นเด็กไทยอยู่ในแดนลบต่อเนื่องค่ะ คุณผู้ชมคะ เรามาดูดัชนีในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมานะคะ หลุด 1,500 ลงไปด้วยนะคะ จุดที่ลงไปทดสอบต่ำที่สุดที่ระดับ 1,495 จุดนะคะ ก่อนที่จะมีการลดช่วงลบนะคะ ปิดในช่วงครึ่งเที่ยงค่ะ ก็ยังคงปิดต่ำกว่า 1,500 นะคะ ล่าสุดเซ็ตทรงตัวที่ระดับ 1,497.88 จุดนะคะ ลงไปแล้ว 7 จุดค่ะ หรือ 0.47% นะคะ มูลค่าการซื้อขายเบาบางมาก ๆ ค่ะ หมื่นล้านบาทเท่านั้นนะคะห้าอันดับหลักทรัพย์ True Corporation ย่อตัวลงไปตามติดตัวของ EPG ค่ะ ส่วนตัวของ KTP นะคะ บวกสวนเซ็ตขึ้นมา 16%ค่ะ ตัวของแพนบวก 2%นะคะ และตัวของปตท.ตัวแม่ย่อตัวนิดหน่อยค่ะ ดูแนวโน้มเซ็ตหลุด 1,500 แบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าบ่ายนี้จะลงไปลึกอีกไหมนะคะ ปรับพอร์ตยังไงกันดี หรือว่าจะต้องหยุดพักการซื้อขายนะคะ ไปก่อนจนกว่าจะไปเริ่มต้นใหม่ปีหน้านะคะก็กำหนดกลยุทธ์ไปพร้อมๆกันค่ะ เราจะไปพูดคุยมุมมองของดัชนีหุ้นไทยในช่วงภาคบ่ายกับนักวิเคราะห์นะคะ นั่งอยู่ในรายการกับเราตอนนี้ค่ะ ท่านเป็นนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ CIMB นะคะ เรานั่งอยู่กับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลค่ะ คุณธีรศักดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลุด 1,500 ลงมาอีกแล้วนะคะรอบนี้หลุดแล้วจะลงไปขนาดไหนคะ
ครับผม ก็ในแง่ของตัว มุมมองทางเทคนิคนะครับ
ค่ะ
1,500 จุดนะครับ หรือว่า 1,495 จุดเนี่ยถือว่าเป็นแนวรับสำคัญเลยนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังคาดหวังนะครับการ rebound นะครับที่เส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับที่
ที่
1,495 จุดตรงนี้แหละครับ
ค่ะ
นะครับถ้ามีการฟื้นตัวเกิดขึ้นนะครับในแง่ของจังหวะนะครับเชื่อว่าตลาดนะครับยังสามารถคาดหวังนะครับการฟื้นตัวกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับที่ 1,560 จุดได้นะครับสำหรับตัวของ Set Index ครับผม
1,560 จุด
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับ
แต่ต้องยืนอยู่เหนือ 1,495 จุดใช่ไหมคะ
ไม่ควรหลุดเส้นค่าเฉลี่ย 200วัน
ไม่ควรหลุดเส้นค่าเฉลี่ยนะคะถ้าอย่างนั้นแสดงว่าตอนนี้ให้แนวรับอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ใช่ครับผม แนวรับนะครับเรายังดูที่ 1,495 นะครับถึง
ค่ะ
1,500 จุดในช่วงบ่ายเราเชื่อว่าในระยะสั้นเนี่ยน่าจะมีโอกาสดีดกลับขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าถ้าดูจากวอลุ่มในช่วงเช้าเนี่ยที่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
10,000 ล้านนะครับเท่านั้นเองนะก็ยังคิดว่าตลาดนะครับยังอยู่ระหว่างการไซด์เวย์ในกรอบแคบๆนะครับหลังจากที่ต้นสัปดาห์เนี่ย
ค่ะ
1,525 จุดนะครับหลุดลงมานะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยทดสอบ 1,500 จุด ช่วงสั้นน่าจะมีโอกาส rebound กลับขึ้นมาได้
ด้านบนล่ะคะแนวต้านเป็นยังไงคะ
แนวต้านนะครับเดิมเนี่ย 1,525 นะครับเคยเป็นแนวรับอยู่เราก็ให้ตรงนี้แหละครับเป็นแนวต้านในช่วงสั้นนะครับแต่ว่าในแง่ของการดีดตัวยังคาดหวังนะครับการฟื้นกลับขึ้นไปที่
ค่ะ
1,560 จุดได้อยู่ครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ดูตามบริเวณแนวรับค่ะ1495นะคะก็เป็นเส้นค่าเฉลี่ย200วันแล้วเมื่อเช้าก็ลงไปทดสอบที่บริเวณนี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็
แต่สิ่ง
1,500 ค่ะ
หนึ่งที่เป็นห่วงอยู่นิดนึงนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยอาจจะมีในเรื่องของแรงขายนะครับของนักลงทุนสถาบันเพื่อลักษณะของการกันเงินนะครับของนักลงทุนที่จะ
ค่ะ
มีการไถ่ถอนตัวของ LTF นะครับเราเลยจะเห็นแรงขายในหุ้นขนาดใหญ่นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็อาจจะมีความกังวลนิดหน่อยนะครับในตัวของ
ค่ะ
SET 50 Index นะครับถ้าเรามาดูในตัวของ SET 50 นะครับหรือว่าเป็น Index ของหุ้นขนาดใหญ่นะครับจะพบว่า เริ่มมีสัญญาณนะครับการหลุดเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ200 วันนะครับที่ 1,400 นะครับลงไป 1,004 จุดโทษครับ
ค่ะ
1,004 จุดของเซ็ต50นะครับ Index เนี่ยเริ่มหลุดลงไปนะครับที่ในแง่ของความเสี่ยงนะครับเรามองว่าการลงนะครับอาจจะ มี downside ที่ไม่ลึกมากนะครับก็คือ 1,000 โทษครับ985นะครับถึง990นะครับสำหรับตัวของ
ค่ะ
SET 50 Index นะครับแล้วก็น่าจะมีโอกาสดีดกลับขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในแง่ของตัวทิศทางในระยะยาวนะครับเรายังเชื่อว่าโครงสร้างนะครับที่เป็นลักษณะของแนวโน้มขาขึ้นเนี่ย ถ้าเราดูในตัวของเซ็ต50นะครับจะพบว่าแนวรับสำคัญจะอยู่ที่ 985 นะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้นะครับว่าการลงนะครับจากนักลงทุนสถาบันในช่วงสัปดาห์นี้ต่อเนื่องไปถึงต้นปีเนี่ยถ้าไม่หลุดนะครับ
ค่ะ
985 ในตัวของเซ็ต50เนี่ยอาจจะเป็นการลงมาปิดแก็ปนะครับที่เปิดไว้นะครับที่
ค่ะ
985 หรือว่า 990 ของเซ็ต50แล้วก็จะมีโอกาสที่จะดีดกลับนะครับขึ้นไปปิดแกปด้านบนอีกครั้งหนึ่งที่ 1,000 กับ 40 จุดของตัวเซ็ต50เลยครับผม
ค่ะอย่างนี้กลยุทธ์ช่วงนี้ต้องทำยังไงดีคะมูลค่าการซื้อขายก็เบาบางเหลือเกินนะคะ
ครับ ในแง่ของกลยุทธ์นะครับในภาพใหญ่เรายังมองว่า 1,450 นะครับที่เป็นแนวรับสำคัญนะครับของ Set Index เนี่ยในแง่ของความเสี่ยงเนี่ยเราคิดว่า downside อาจจะมีไม่ลึกมาก
ค่ะ
นะครับแล้วก็โอกาสที่จะมี new low ใหม่เกิดขึ้น 1,370 จุดที่ลงไปทดสอบในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยน่าจะผ่านไปแล้วนะครับ
ปีหน้าล่ะคะ
ปีหน้านะครับเรายังมอง 1,600 นะครับมีโอกาสที่จะกลับขึ้นมาทดสอบได้นะครับแล้วก็ภาพใหญ่ยังคาดหวังนะครับการทำ
ด้านล่างล่ะคะ
new high เหนือ 1,650 จุดเลยนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ แล้ว
ในแง่ของตอนนี้เนี่ยเดือนแรกนะครับเฝ้าระวังในแง่ของแรงขายที่เกิดขึ้นจากนักลงทุนสถาบันครับถ้าแรงขายไม่เยอะหรือว่าตอนนี้เนี่ยได้มีการเตรียมเงินเอาไว้แล้วบางส่วนนะครับต้นปีคำสั่งขายอาจจะมีไม่เยอะมากนะครับตลาดอาจจะมีโอกาสพลิกกลับขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วด้านล่างนี่เราต้องไปดูอีกทีใช่ไหมคะว่าต้นปีหน้านี่จะมีการปรับตัวลดลงไปต่ำกว่า 1,400 หรือเปล่า
สำหรับด้านล่างนะครับในแง่ของความเสี่ยงนะครับถ้า SET Index นะครับไม่หลุดนะครับ 1,490 1,495 จุดลงไปนะครับหรือว่าเส้น200วันนะครับ
ค่ะ
มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปได้นะครับแต่ถ้าหลุดจริงนะครับในแง่ของความเสี่ยงก็จะมีแนวรับนะครับอยู่ที่ 1,480 จุดนะครับอาจจะย่อลงไปทดสอบนะครับแต่ว่าภาพใหญ่เรายังมีมุมมองที่ดีอยู่นะครับกับตัวตลาดแล้วก็การลงคิดว่าไม่น่ากังวลนะครับเพราะว่าถ้าไปดูในแง่ของตัวรายสัปดาห์เนี่ยจะเห็นว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการดีดตัวที่แข็งแรงเกิดขึ้นครับ
ค่ะ คือลงแบบรวดเร็วแล้วก็ดีดขึ้นมาอย่างแข็งแรงเลยนะคะ rebound ขึ้นมาแบบนั้นเลยนะคะอย่างนี้กลยุทธ์ช่วงนี้จะสะสมหุ้นได้ไหมคะหรือว่าเราควรที่จะต้องรอก่อนถ้าเกิดเป็นนักลงทุน
ใช่ครับ ครับ ครับ สำหรับ ในแง่ของน้ำหนักการลงทุนนะครับผมยังคิดว่าการถือหุ้นนะครับประมาณ
พอร์ตของการลงทุน
60-70% นะครับในระดับ
ค่ะ
1,500 หรือว่า 1,520 เนี่ยยังมีโอกาสที่จะทำกำไรได้นะครับแต่ว่าถ้ามีการลงมาต่อเนื่องในช่วงสั้นเนี่ยการลงนะครับผมดูเป็นจังหวะทยอยซื้อเพิ่มนะครับโดยเฉพาะหุ้นที่มีลักษณะของพื้นฐานที่แข็งแรงนะครับ
ค่ะ
เป็นหุ้นขนาดใหญ่แล้วก็มีการจ่ายปันผลนะครับแล้วก็ในช่วงเดือนกุมภามีนานะครับผลการดำเนินงานประกาศก็จะมีตัวของเงินปันผลเนี่ยมาช่วย support เอาไว้ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ดูตามบริเวณแนวรับแนวต้านนะคะ downside risk อาจจะจำกัดแล้วนะคะแต่ว่าด้านบนก็ยังไม่น่าจะหวือหวาขึ้นไปแรงมากนักนะคะจะปรับพอร์ตการลงทุนของตัวเองยังไงดีนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นกับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CIMB ในช่วงที่2ของ Stop Loss หลังโฆษณาช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เปิดสายปรึกษาหุ้นนะคะกับนักเทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ CIMB ค่ะคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลนะคะทยอยโทรเข้ามากันเลยนะคะใครที่ยังไม่ได้ไปพักร้อนนะคะก็โทรเข้ามาปรับพอร์ตกันก่อนนะคะส่วนโอกาสในการลงทุนช่วงนี้นะคะท้ายปีแบบนี้จะสะสมหุ้นได้หรือเปล่าคะคุณธีรศักดิ์คะ
ก็ยังคิดว่ายังมีหุ้นในหลาย ๆ ตัวนะครับที่ยังน่าสนใจอยู่นะครับแล้วก็ในหุ้นในกลุ่มสื่อสารเองนะครับตัวของ
ค่ะ
InTouch เนี่ยเรายังคิดว่า ทิศทางนะครับน่าจะยังมีโอกาสขยับขึ้นได้นะครับหลังจากที่เมื่อวันพุธนะครับขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับแล้วก็สามารถทำจุดสูงสุดใหม่ได้นะครับ
ค่ะ
แนวโน้ม
มาดู InTouch กันสักนิดนึงนะกันนะคะ
นะครับแนวโน้มนะครับของราคาหุ้น InTouch นะครับอาจจะ เห็นว่าราคานะครับกำลัง
ค่ะ
เคลื่อนไหวนะครับอยู่ในกรอบแนวโน้มขาขึ้นนะครับหลังจากที่ทดสอบเส้น200วันนะครับเพราะฉะนั้นตัวของ
ค่ะ
InTouch เองนะครับภาพแนวโน้มขาขึ้นในรูปแบบนี้ครับมีโอกาสที่จะขึ้นนะครับไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ80 กับ 82 ได้ในช่วงสั้นนะครับแล้วก็คาดหวังนะครับการขึ้นในรอบนี้เนี่ยไว้ที่ 84 บาทนะครับก็คิดว่าในช่วงที่ย่อตัวลงมา volume น้อยๆนะครับดูเป็นจังหวะเข้าซื้อนะครับแนวรับให้ไว้ที่ 78.25 ตรงนี้เลยครับคิดว่าเป็นจังหวะเข้าซื้อได้ครับ
ค่ะด้านบนแนวต้านเท่าไหร่นะคะก็
แนวต้านนะครับ
784 บาท
82 นะครับกับ 84 เรายังคิดว่ายังมีโอกาสขยับขึ้นไปแต่ช่วงสั้นอาจจะทดสอบ
ค่ะ
80 นะครับแต่ว่ารอบนี้น่าจะทะลุผ่านขึ้นไปได้ครับ
ค่ะต้องซื้อถือยาวไหมคะหรือว่าอาจจะต้องเล่นรอบคะ
ตัวนี้นะครับผมคิดว่าในแง่ของโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะเป็นขาขึ้นค่อนข้างชัดนะครับแต่ถ้าย่อลงมาจริงนะครับแปะ74
ค่ะ
บาทจะเป็นจังหวะซื้อเพิ่มนะครับเพราะว่าตรงนั้นเป็นแนวรับสำคัญของเขา
ค่ะ ช่วงนี้เปิดสายนะคะคุณผู้ชมคะไปที่สายแรกกันก่อนค่ะสายของคุณดวงใจค่ะคุณดวงใจสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ อยากจะขอแนวรับแนวต้านของสเต็กกับโตโยไทยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ มาที่ตัวของสเต็กนะคะขอแนวรับแนวต้านค่ะ
ครับสำหรับตัวของ STECON นะครับ ราคานะครับเป็นลักษณะของการย่อตัวนะครับแล้วก็ volume เนี่ยอาจจะค่อนข้างน้อยไปนิดหนึ่งนะครับความเสี่ยงนะครับของตัว STECON อาจจะมีโอกาสย่อลงไปทดสอบ 23 นะครับกับ 22.5 นะครับแต่ดูเป็นจังหวะของการเข้าซื้อได้นะครับแล้วก็คาดหวังการดีดตัวนะครับกลับขึ้นไปทดสอบ
ค่ะ
24 กับ 25 บาทซึ่งราคาเนี่ยยังมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปอีกสักครั้งหนึ่งเพราะนั้นดูแนวรับนะครับที่บริเวณ 23 กับ
ค่ะ
22.50 เป็นจังหวะเข้าซื้อแล้วกันครับ
ค่ะขอดู TTCL สั้นๆอีกนิดนึงนะคะ มาที่ตัวโตโยไทยนะคะ
สำหรับตัวของโตโยไทยนะครับในแง่ของทิศทางนะครับสิ่งที่ต้องระวังนะครับก็คือเป็นลักษณะของการทำนิวโลนะครับต่อเนื่องแล้วก็ราคาเนี่ยยังไม่สามารถทำจุดสูงสุดใหม่ในช่วงสั้นได้เพราะนั้นตัวของโตโยไทยข้ามไปก่อนแล้วกันครับเพราะว่าในแง่ของความเสี่ยงเนี่ยตอนนี้เราต้องรอให้โตโยไทยมีการดีดตัวนะครับเหนือโลเดิมที่เคยทำไว้ก็คือบริเวณ
ค่ะ
22.5 นะครับถ้ารอบนี้มีแรงขายเกิดขึ้นแล้วก็ไม่หลุด 22.5 ค่อยดูเป็นจังหวะเข้าซื้อแต่รอให้ ผ่านสักสัปดาห์แรกหรือว่าช่วงเดือนแรกไปก่อนนะครับน่าจะมีโอกาสกลับขึ้นมาได้แต่ว่าดูให้
ค่ะ
รอให้ผ่านไปก่อนน่าจะดีกว่าครับผม
ค่ะมาต่อที่สายคุณสมศักดิ์ค่ะคุณสมศักดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวสอบถามซุปเปอร์ครับ
ค่ะซุปเปอร์ซื้อหรือยังคะ
ซื้อไปตั้ง10ราคา19 บาทนะครับ
15 บาทตอนนี้มีกำไรแล้วนะคะ
19ครับ
19 บาทนะคะค่ะเดี๋ยวรอฟังคำแนะนำค่ะ
ครับ จะให้ขายหรือว่าจะให้ถือดีครับ
ค่ะซุปเปอร์ต้นทุน19ค่ะซุปเปอร์หน้ากระดาน 17 ถือหรือขายดีคะตัวนี้
ขอบคุณครับ
ครับก็ถือว่าเป็นหุ้นเก็งกำไรนะครับก็อาจจะต้องพร้อมตัดขาดทุนนะครับถ้าหลุดแนวรับสำคัญนะครับทีนี้ในแง่ของตัวซุปเปอร์นะครับเราดูในแง่ของทางเทคนิคก่อนนะครับ
ค่ะ ที่ ค่ะ
ราคานะครับมีการดีดกลับนะครับไปทดสอบ 17 บาทนะครับแล้วก็ 17.70 นะครับแต่ว่าไม่สามารถทะลุผ่านขึ้นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวของซุปเปอร์ในแง่ของความเสี่ยงเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะย่อลงไปทดสอบ 16 บาทอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้ามีการดีดขึ้นไปทดสอบ 17.5 นะครับในช่วงสั้นเนี่ยก็ดูเป็นจังหวะแบ่งขายสักครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อลดความอึดอัดนะครับแล้วก็อาจจะมารอรับคืนที่ 16 บาทนะครับผม
ค่ะ มาต่อที่สายถัดมานะคะ เพราะฉะนั้นไอตัวของซูเปอร์เองนะคะ ก็ดูที่ 17.5 นะคะ ก็อาจจะเป็นจังหวะของการ
เป็นจังหวะ ขายสักครึ่งหนึ่ง
ขายครึ่งหนึ่งแล้วอาจจะ
นะครับแล้วก็รอซื้อคืนที่ 16 บาทนะครับเพราะว่าความเสี่ยงเนี่ยก็
ค่ะ
15 บาทมีโอกาสลงไปได้เหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะมาต่อที่สายของคุณสุรศักดิ์นะคะ คุณสุรศักดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ตัวของผมติดตัวเพจอยู่ที่ 3.29 ครับ อยากทราบแนวรับแนวต้านเป็นไงนะครับ
ค่ะ
ครับผม
มาดูตัวเพรสนะคะ 3.29
ในแง่ของตัวเพชร
ค่ะ
Development นะครับราคานะครับในรอบนี้เนี่ยลุ้นสักนิดหนึ่งนะครับว่าจะ สามารถ ผ่านจุดต่ำสุดใหม่ต่ำสุดเดิมเนี่ยที่บริเวณ 3 บาทได้หรือยังนะครับถ้าสมมุติว่ารอบนี้นะครับมีการย่อลงมานะครับแล้วก็ไม่ได้ทำจุดต่ำสุดใหม่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ราคาหุ้นจะมีโอกาสดีดตัวนะครับแนวต้านแรกนะครับก็อยู่ที่บริเวณ 3.30 นะครับแล้วก็ถ้าทะลุผ่านขึ้นไปได้เนี่ย
ค่ะ
3.50 จะเป็นจังหวะสำหรับการขายหุ้นที่ติดอยู่ออกนะครับก็ยังสามารถคาดหวังการดีดตัวได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักประมาณ 2 สัปดาห์นะครับประมาณ 1 เดือนนะครับมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นมาอีกสักครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะ ซื้อถั่วได้ไหมคะ
ตัวของเพชรนะครับในแง่ของตัว Fundamental เองผมก็ไม่ได้ดูในแง่ของ Fundamental มาเพราะนั้น
ค่ะ
ดูแค่หุ้นที่มีอยู่ในมือพอแล้วครับ
ค่ะมาต่อที่สายคุณนฤมลนะคะ คุณนฤมลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จะสอบถามหุ้น BGH อะค่ะ
ตัวไหนนะคะ
BGH อะค่ะโรงพยาบาลกรุงเทพ
ครับ
ค่ะ ซื้อไว้หรือยังคะ
ค่ะ ซื้อไว้ที่ 19.5 เลยอะค่ะ
ค่ะ 19.5 นะคะ หน้ากระดาน 17.4 ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับตัวของ
โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ
โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับเป็นหุ้น top pick นะครับที่ทาง CIMB เนี่ยแนะนำนะครับในปีหน้านะครับการลงมานะครับทดสอบบริเวณ 17.2 ถึง 17.40 ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับก็คือเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับแล้วก็ กำลังลุ้นอยู่นะครับว่าการลงในรอบนี้เนี่ยจะมี new low ใหม่เกิดขึ้นไหมนะครับก็คือ 17 บาทเนี่ยจะเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งเพราะนั้นถ้ามี 19 บาทอยู่นะครับผมดูซื้อเพิ่มตรงนี้เลยนะครับที่
ค่ะ
17.40 นะครับแล้วก็ถ้ามีการดีดขึ้นไปนะครับ 18.7 นะครับถึง 18.80 ตรงนั้นจะเป็นจังหวะ take profit นะครับในตัวที่ซื้อด้านล่างนะครับส่วนติดอยู่เกิน 19 บาทยังสามารถถือต่อได้ครับผม
ค่ะ มาต่อที่สายคุณบีนะคะ คุณบีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะจะถามตัว E Star ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะซื้อหรือยังคะ
ซื้อแล้วค่ะ 1.19
ค่ะ ได้ค่ะ ราคาหน้ากระดานอยู่ที่ประมาณบาท8สตางค์นะคะค่ะ
ฮัลโหล
เดี๋ยวทีมงานเฟสสายไปเลยนะคะ
ซื้อแล้วค่ะ 1.19
ค่ะ ทราบค่ะ มาดูที่ราคาหน้ากระดานนะคะ บาท8สตางค์ค่ะ
ครับสำหรับตัวของ Eastern Star นะครับการลงนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นการลงที่ค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือ volume เนี่ยน้อยนะครับเพราะฉะนั้นการลงมาทดสอบแนวรับที่ 1.06 นะครับหรือว่า 1 บาทในรอบนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้นะครับแต่ปัญหาของตัว
ค่ะ
E-Star ก็คือ เมื่อมีการดีดกลับนะครับแนวต้านของเขาจะอยู่ที่ 1.12 นะครับกับ 1.16 เท่านั้นนะครับในช่วงของการดีดตัวนะครับเป็นจังหวะสำหรับการขายออกนะครับแล้วก็ภาพน่าจะเป็นลักษณะของการไซด์เวย์ออกด้านข้างครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ดูแล้วอาจจะยังไม่ไปไหนไกลนะคะ
ใช่ครับแล้วก็อาจจะมีการดีดในช่วงสั้นอยู่ก็ดู
ค่ะ
1.14 นะครับไม่ขาดทุน
อาจจะไม่ถึงทุนเท่าไหร่ ใกล้ๆทุนประมาณนั้นค่ะ
ครับผมก็สามารถออกได้ครับ
ค่ะ มาต่อที่สายคุณอุไรนะคะ คุณอุไรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณอุไรปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เชิญถามได้เลยค่ะ
อยากถาม AAV ค่ะ
ค่ะ ซื้อหรือยังคะตัว AAV
ซื้อไว้4บาท84 ตังค์ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะ AAV 4บาท84สตางค์หน้ากระดาน4บาท44สตางค์นะคะคุณผู้ชมทางบ้านที่ไม่เคยโทรเข้ามานะคะ ถ้าโทรติดแล้วปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ เพราะว่าทีวีจะ delay กว่าทางโทรศัพท์นะคะ มาดูกันหน่อยค่ะ AAV 4.44 นะคะ กับข่าวของผู้บริหารเข้ามาซื้อหุ้นด้วย AAV จะบินได้ไหมคะ
ครับสำหรับตัวของ AAV นะครับถือว่า ลักษณะของการย่อตัวในรอบนี้เนี่ยเป็นการลงมาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับ ติดอยู่นะครับที่ประมาณ 4.80 นะครับก็ยังคิดว่าในแง่ของภาพระยะยาวยังเป็นขาขึ้นได้นะครับเพราะว่าการทำนิวโลนะครับในรอบนี้เนี่ยไม่น่ากังวลเท่าไหร่นะครับแล้วก็การลงอีกสักครั้งหนึ่งนะครับบริเวณ 4.30 นะครับหรือว่า 4.20 ในรอบถัดไปเนี่ยสามารถซื้อถัวเฉลี่ยได้นะครับแล้วก็คิดว่าถ้ามี rebound เกิดขึ้นก็ 4.60 เนี่ยน่าจะหลุดสำหรับ AAV นะครับภาพระยะยาวก็ยังมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปนะครับเหนือ
ค่ะ
4.80 ได้ครับผม
แต่ว่าต้องแนะนำกลยุทธ์ว่าให้ซื้อเพิ่มเอาใช่ไหมคะ
ก็ สำหรับ AAV เราดูซื้อเพิ่มได้นะครับที่
ค่ะ
4.30 ลงไปครับผมก็เฉลี่ยแล้วเวลา
ค่ะ
rebound กลับขึ้นมาก็น่าจะหลุดได้ครับ
ค่ะ มาต่อที่สายถัดมานะคะ ขอเป็นสายสุดท้ายนะคะ คุณเจี๊ยบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอถาม
ค่ะ
TAE อะค่ะ ติดอยู่ที่
ค่ะ
5.3 อะค่ะ
TAE นะคะ
TAE ใช่ค่ะ
ค่ะ 5.3 นะคะ
อ๋อ
ราคาหน้ากระดานอยู่ที่
ค่ะ
3.84 ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะทำยังไงดีคะ
สำหรับตัวของ ไทอาโก Energy นะครับราคานะครับถูกกระแทกแรงก็จริงนะครับแต่ปัญหาก็คือตัวปริมาณการซื้อขายเนี่ยค่อนข้างเบาบางนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยอาจจะต้องลงไปดูในตัวของ
ค่ะ
Fundamental นะครับว่าในแง่ของตัวพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคานะครับ สภาพคล่องค่อนข้างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องคาดหวังนะครับการ rebound กลับขึ้นไปที่บริเวณ 4.40 ถึง 4.5 ตรงนั้นนะครับถ้า ไม่ขาดทุนมากนะครับแล้วก็ Fundamental อาจจะไม่ได้มีเป้าหมายที่ไกลถึง 6 บาทหรือว่า 7 บาทเนี่ยตรงนั้นจะเป็นจังหวะสำหรับการขายนะครับเพราะว่าเป็นแนวต้านสำคัญสำหรับการ rebound ของ TAE ก็คือที่ 4.40 ครับผม
ค่ะมาดู Top 5 กันหน่อยนะคะ มาที่ตัวของ True ค่ะ ดูแนวโน้ม True เป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับตัวของ True นะครับระยะสั้นเนี่ยยังถูกกดดันอยู่นะครับแล้วก็การลงมานะครับตัว
ค่ะ
True มีแนวรับสำคัญนะครับที่ต้องระวังเลยก็คือโลเดิมนะครับที่ 10.70 นะครับถ้าหลุด 10.60 ในแง่ของความเสี่ยงของ True อาจจะมีโอกาสลงไปแถวๆ10 บาทอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วนะครับ True ไม่ได้ทำจุดสูงสุดใหม่เกิดขึ้นนะครับรอบนี้ลงมาทดสอบรับสำคัญที่ 10.8 ถึง 11 บาทตรงนี้แหละครับควรจะมี rebound เกิดขึ้นถ้าไม่ rebound นะครับความเสี่ยงคืออาจจะย่อลงไปแถวๆ10 บาทครับผม
ค่ะ มาดูSET Index กันนะคะคุณธีรศักดิ์คะตอนนี้เปิดทำการซื้อขายแล้วติดลบ 10 จุดนะคะ 1,494.86 จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขาย 12,000 ล้านบาทค่ะ บ่ายนี้จะลงต่อไหมคะ
ก็ในแง่ของ sentiment นะครับแรงขายของนักทุนสถาบันเนี่ยผมว่าในช่วงสั้นน่าจะยังมีอยู่นะครับแล้วก็อาจจะต่อเนื่องในช่วงวันจันทร์กับวันอังคารนะครับสำหรับในแง่ของ
ค่ะ
downside ของตลาดเองผมคิดว่าไม่น่าจะเยอะนะครับแล้วก็เท่าที่ตามตัวของ
ค่ะ
LTF ที่ครบกำหนดเนี่ยก็น่าจะประมาณ ไม่เกิน 20,000 ล้านนะครับที่มีสิทธิ์ขายได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
ตัวของกองทุนเองนักทุนสถาบันก็ได้มีการเตรียมไว้ประมาณ 3-4 พันล้านนะครับขายอีกไม่กี่วันเนี่ยน่าจะหมดนะครับเพราะฉะนั้นต้นปีนะครับถ้าสมมติว่ารอบนี้มีแรงกระแทกเกิดขึ้นผมคิดว่าความเสี่ยงนะครับ
ค่ะ
1,480 หรือว่า 1,475 ถ้าย่อลงไปทดสอบในรอบนี้เนี่ยคาดหวังการ rebound ได้นะครับเพราะว่าจะเป็นลักษณะของการลงไปนะครับเพื่อปิด gap นะครับช่องว่างที่เปิดไว้นะครับบริเวณ 1,480 แล้วก็ด้านบนยังเปิดอยู่นะครับที่
ค่ะ
1,560 ยังมีโอกาสที่จะฟื้นกลับขึ้นไปได้ครับผม
ค่ะนี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์ในช่วงภาคบ่ายวันนี้นะคะจากนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ CIMB คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะคุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์ของธีรศักดิ์ได้นะคะแล้วก็บริษัทหลักทรัพย์ CIMB ในรายการ Stop Loss ค่ะช่วงนี้ทิ้งท้ายกันที่ข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับนักลงทุนที่อยากจะไปพักผ่อนที่เขาใหญ่นะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าฟ้าใหม่ 2558 นะคะกับการเปิดตัวของงานจัดงานครั้งใหญ่นะคะของทางวิทยุเนชั่นและเนชั่นทีวีนะคะเรื่องในโอกาสก้าวเข้าสู่ปีที่ 24 ของวิทยุเนชั่นค่ะแล้วก็การปรับผังใหม่ของคลื่นเนชั่นเรดิโอ102 นะคะพร้อมกับการเริ่มรายการหลังม่านการเมืองของคุณฟองสนามทางวิทยุเนชั่น102 นะคะก็จะมีการจัดสัมมนานะคะดูดวงเมืองโดยคุณฟองสนามนะคะแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีทิศทางตลาดหุ้นไทยปี 58 โดยคุณกวีชูกิจเกษมและกลยุทธ์ในการลงทุนธุรกิจนะคะจากผู้ประสบความสำเร็จในแวดวงธุรกิจนะคะคุณเกมสุวิจักษ์ศรีอาริค่ะสร้างตัวจาก0 บาทนะคะมาสู่100 ล้านบาทค่ะสนใจนะคะที่จะไปเที่ยวพักผ่อนกันที่เขาใหญ่นะคะโทรไปจองค่ะ 023383681-2 นะคะวันเสาร์อาทิตย์ที่ 21-22 กุมภาพันธ์ปีหน้านะคะที่คีรีมายารีสอร์ทแอนด์สปาเขาใหญ่นั่นเองนะคะก็ขอเรียนเชิญแฟนๆรายการที่อยากจะไปพักผ่อนแล้วก็สัมมนาดีๆด้วยนะธนวันก็จะไปด้วยยังไงก็ไปเจอกันที่เขาใหญ่นะคะช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CIMB หมวยธนวันประโชติและทีมงานลากันไปก่อนในช่วงภาคบ่ายวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ